เคยไหมครับ ความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง ทั้งๆที่รู้ว่าอยู่คนเดียวในห้อง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณขนลุกกว่าเดิม ผมเคยไปเที่ยวเยอรมนีเมื่อหลายปีก่อน ด้วยงบที่จำกัด ผมเลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟเป็นหลัก วันนั้นผมต้องเดินทางจากเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ไปอีกเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ จำได้ว่าต้องต่อรถไฟหลายต่อ แต่ที่แปลกคือ รถไฟเที่ยวสุดท้าย มันเป็นรถไฟเก่าๆ สีเขียวเข้ม ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ผมขึ้นไปบนรถ พบว่ามันว่างเปล่า ไม่มีผู้โดยสารคนอื่นเลย ผมคิดในใจ โชคดีจัง ได้นั่งคนเดียว แต่ความโชคดีมันเริ่มแปลกๆขึ้นเมื่อรถไฟเคลื่อนตัวออกไป บรรยากาศมันวังเวงเกินไป แสงไฟในโบกี้ก็กระพริบพริบเหมือนจะดับ ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ระหว่างทางผมได้ยินเสียง เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่บนหลังคารถไฟ ตอนแรกผมคิดว่าหูฝาด แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังกระโดดไปมา ผมตัดสินใจลุกขึ้นไปดู เผื่อว่าจะมีคนกำลังก่อความวุ่นวาย ผมเดินไปจนสุดโบกี้ เปิดประตูออกไป สิ่งที่ผมเห็นคือ ความมืดมิด ไม่มีใครอยู่บนหลังคา ผมกลับเข้ามานั่งที่เดิมด้วยความหวาดกลัว รถไฟยังคงวิ่งต่อไปในความมืด ผมพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำไม่ได้ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงกระซิบ เธอ อยู่ไหน เสียงนั้นดังมาจากที่นั่งฝั่งตรงข้าม ผมรีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมเริ่มคิดว่าตัวเองคงจะประสาทหลอนไปแล้ว เธอ อยู่ที่นี่ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้เข้ามามาก ผมรู้สึกเหมือนมีใครหายใจรดต้นคอ ผมแทบจะแข็งทื่อ ผมตัดสินใจลุกขึ้นแล้ววิ่งหนี วิ่งไปตามโบกี้ต่างๆ แต่ไม่ว่าผมจะวิ่งไปที่ไหน เสียงกระซิบก็ตามมาหลอกหลอนผม จนกระทั่งรถไฟหยุด ผมรีบกระโดดลงจากรถด้วยความกลัวสุดขีด ผมหันหลังกลับไปมอง รถไฟขบวนนั้นมันหายไปแล้ว ผมเดินต่อไปตามทางรถไฟด้วยความสับสน ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับผม จนกระทั่งผมเจอสถานีรถไฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง ผมเข้าไปถามนายสถานีว่ารถไฟขบวนเมื่อกี้คืออะไร นายสถานีมองหน้าผมด้วยความตกใจ แล้วบอกว่ารถไฟขบวนนั้นมันเป็นรถไฟผีสิง ไม่มีใครกล้าขึ้นมานานแล้ว แล้วผู้โดยสารล่ะครับ ผมถาม นายสถานีตอบว่ามีผู้โดยสารคนเดียว วิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตบนรถไฟเมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วเสียงกระซิบที่ผมได้ยินล่ะ มันคืออะไรกันแน่ ผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าผมจะไม่ขึ้นรถไฟในเยอรมนีอีกต่อไป คืนนั้นผมฝันร้าย ฝันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง จ้องมองผมด้วยสายตาที่เศร้าสร้อย เธอเอื้อมมือมาจับผม แล้วกระซิบข้างหูว่า ช่วยฉันด้วย คุณเคยเชื่อเรื่องผีไหมครับ หลังจากเรื่องที่ผมเจอ ผมเชื่อสุดใจเลย ถ้าเคยเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ มาเล่าให้ผมฟังบ้าง ถ้าชอบฟังเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ รับรองว่าตอนต่อไปจะทำให้คุณนอนไม่หลับแน่นอน